เฮียเป้ารีวิว
เปิดดวงเส้นทางสายมูกับอีเวนต์งานมงคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในขอนแก่น งานนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ความเชื่อและก็ความศรัทธาผ่านกิจกรรมเสริมดวงเสริมเงินเสริมความมงคลให้กับชีวิต
งาน
งานนี้บอกได้เลยนะคะว่ารวมร้านบูชาของขลังเสริมความมงคลจากวัดดังในภาคอีสานเยอะมากหรือถ้าใครเป็นสายมูอินเทรนด์นะคะ ที่นี่เขาก็มีทั้งสักลายมือเศรษฐีน้ำหอมมงคลแล้วก็เสริมเบอร์มงคลด้วยนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีร้านบูชาองค์เทพต่างๆรวมไปถึงร้านเช่าพระเครื่องจากชมรมอนุรักษ์พระเครื่องขอนแก่นถ้าใครที่เดินเล่นทำกิจกรรมไปแล้วเนี่ยที่นี่เขาก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกว่ามู
นอก รวม แล้ว
market เป็นโซน market เล็กๆนะคะที่เขาจะนำเสนออาหารผ่านความเชื่อแล้วก็ความอร่อยเข้าด้วยกันเรียกว่ามีทั้งการกินเสริมพลังเสริมบุญแล้วก็กินตามธาตุกระซิบว่ากิจกรรมภายในงานไม่ได้จบแค่นี้นะคะภายในงานเนี่ยก็จะมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินดังนะคะ
เรียกได้ว่า แอบ คะ
ที่จะมามอบความสุขให้กับเหล่าสายมูงานที่เราพูดถึงนะคะ
แล้ว
ก็มีชื่อว่าศรัทธาอีสานมูแฮงเริ่มตั้งแต่วันที่
งาน
19 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ที่ลานหอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นใครไม่มาพลาดมาก
จัด ใคร